มาวันนี้ผมพามาดูคันนี้กันดีกว่าลูกค้า เขาสั่งแล้วพอดีเขา ติดปัญหานิดหน่อยเนาะเดี๋ยวผมพาดูเป็นคันนี้ครับ ตัว New Giga คันนี้ มาเป็นตู้ปีกนกอย่างนี้เลยเดี๋ยวเป็นยังไงพาดูกัน มาครับวันนี้มาดูคันนี้กันดีกว่าเนาะพอดีลูกค้าให้ผมสั่งเข้ามาเป็นคันเลยเนาะแต่ลูกค้า ติดปัญหาเรื่องการเงินนิดหนึ่งนะครับก็ เลย คันนี้เป็นตัว New Isuzu Giga นะครับเป็น 12 ล้อที่เป็นแท่นเตี้ยนะครับ มาเป็นเกียร์กึ่งออโต้ช่วงล่างหน้าแหนบหลังถุงลมมาพร้อมกับตู้ปีกนกตัวนี้เลย ตู้ปีกนกตัวเนี้ยจะมีในเฉพาะญี่ปุ่นเนาะที่ใช้กันเป็นส่วนใหญ่ ในไทยมีบ้างแต่ค่อนข้างน้อยเพราะตู้ค่อนข้างมีราคาที่จะแพงนะครับ ตู้ปีกนกมีข้อดียังไงเดี๋ยวผมพาดูกันดีกว่า ผมให้ดูอย่างแรกเนาะตัวตู้ปีกนกเนี่ยเขาจะมีตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ถ้าใคร ไม่ค่อยเห็นพวกรถญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่รู้ว่าคืออะไรตัวเนี้ยเป็นกระบอกโช้คเอาไว้ผ่อนแรงเวลาเรายกกระบะขึ้น ตัวแผงเนี่ยขึ้นเนี่ยจะเป็นกระบอกโช้คเอาไว้ผ่อนแรง เวลาเรายกแผงเนี่ยเห็นไหมครับ มันยาวอยู่ประมาณกระบะอยู่ประมาณ9เมตรกว่าแผงอยู่ประมาณ 4-5 เมตรเลยนะเนี่ย เขาจะช่วยผ่อนแรงตัวกระบะเนี่ยเวลายกอ่ะให้ยกง่ายขึ้นแล้วก็เขาจะมีบานพับเนี่ยอย่างเยอะเลยเนี่ย กี่อันเนี่ย2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10อันน่ะแค่บานแค่ประมาณ 4-5 เมตรอ่ะ ใส่ถี่กว่ารถบ้านเราอีกเนี่ยตัวนี้ใส่ถี่กว่ารถบ้านเราอีก เนี่ยยิ่งด้านหลังเนี่ยก็เท่าไหร่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เยอะกว่าอีก <laughs> เยอะกว่าอีกบานนี้น่าจะยาวกว่า บานหลังน่าจะยาวกว่าบานหน้าถ้าสังเกตดีๆเนาะผมก็คิดว่าน่าจะยาวกว่า แล้วก็ตัวตู้ปีกนกเนี่ยเขาก็จะมีตัวล็อกตรงนี้ ปลดล็อกเนี่ยครับไล่ไปเพื่อที่จะยกตัวปีกนกเนี่ยขึ้นไป เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ เนี่ยตัวปลดล็อกตรงเนี้ย เนี่ย ครับ เบามากเนี่ยผมใช้นิ้วเดียวเนี่ย ตัวเปิดเนี่ยผมว่ามันก็เบานะ เบาเลยเนี่ยผมเอานิ้วยก แล้วก็เอามือดึงนิดนึงเนี่ยออกละเนี่ยเอามือดึงนิดนึงออกละ สำหรับรถบ้านเราอ่ะตัวตรงเนี้ยจะค่อนข้างหนัก จะหนักกว่าทั่วไปเยอะแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาเดี๋ยวผมเปิดดูตัวกระบะด้านในให้ดีกว่านี่ เนี่ยผมเอามือเดียวนะเนี่ย ผมใช้มือเดียวเนี่ยเปิดได้เลยเนี่ย ธรรมดาของบ้านเราเนี่ยต้องใช้สองมือนะถึงจะเปิดได้ มาตอนนี้เราอยู่กับภายในตู้เนาะนี่ครับจะมีกระบอกโช้คที่เอาไว้เปิด แล้วก็โครงเขาอะ ด้านในเนี่ยเขาจะไม่มีเสากลางเลยนี่ครับจะมีข้างบนนะมีแค่เป็นอลูมิเนียมเส้นที่ยาวเลยนะยาวไปถึงข้างหลัง นี่ครับยาวไปถึงข้างหลังเลย มีแค่นี้เองแล้วก็ตัวเนี่ยยึดกระปีกสองข้างแค่นี้ ญี่ปุ่นเขาออกแบบเก่งนะข้างในเนี่ยไม่มีเสากลางเลย แล้วก็น้ำหนักตู้ค่อนข้างเบาด้วยเนี่ยครับมีแค่ด้านหน้า เป็นคาน ตรงนี้หนึ่งที่แล้วก็ เนี่ยครับแล้วก็มีแคปหน้าตรงนี้อีกหนึ่งที่ ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นไม้ น่าจะเป็นไม้ประสานนี่ครับเป็นไม้ประสานจะมีร่องเอาไว้ประสาน แล้วก็จะมีไฟนี่มีไฟสลับกันไปเรื่อยๆจนถึงข้างหลัง นี่ครับ แล้วก็ผมว่าอันนี้เขาค่อนข้างที่จะ create เนาะเนี่ยเขาจะมีบอกว่าเนี่ย 10% ไปจนถึง 90% 100% บอกได้ว่าเราอะจุ ของอะกี่เปอร์เซ็นต์ของตัวตู้ละ ไม่ได้มีทุกตู้นะสำหรับตู้ญี่ปุ่นเนี่ย มีตู้นี้แหละที่เขาเขียนเนี่ยครับ 90% แสดงว่าเหลืออีกนิดนึง ใส่ได้อีก 10% ก็จะเต็มตู้ละ แล้วก็ตัวพื้นของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมาเป็นไม้เห็นไหมครับ อันนี้ตู้ใช้แล้วนะอันนี้ผมให้ดูว่าเป็นตู้ใช้แล้วนะ พื้นยังดีเลยอะ สำหรับบ้านเราเนี่ยพื้นเป็นเหล็กยังใช้กันเสียเลยอันนี้พื้นไม้นะรถยังใช้งานหลายปีเนี่ยยังสภาพค่อนข้างที่จะดีกว่าเลยอะนี่ครับ ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาใช้ทำอะไรเนาะใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยสำหรับรถที่เป็นรถตู้นะ คิดว่าคนที่ใช้ตู้น่าจะรู้ว่าไอ้ตรงนี้คืออะไร แล้วเขาไอ้ตรงนี้มีช่องด้วยเอาไว้ใส่เอกสาร นี่ครับมีไว้ใส่เอกสารด้วย อันนี้คร่าวๆเรื่องส่วนของภายในแต่ผมว่าผมชอบตรงเนี้ย นี่ครับเขาเป็นอลูมิเนียมน่าจะคล้ายเป็น H beam น่าจะเป็นตัว H เนาะ อันเดียวเลย ยาวจากหน้าไปถึงข้างหลังเลย นี่ครับข้างในประมาณนี้ อันนี้ปิดตู้เนาะเดี๋ยวผมปิดให้ดูใช้มือเดียว ปิดเลย นี่ครับ นี่ครับ ใช้มือปิดนี่ครับ ใช้มือเดียวปิดได้เลย เนี่ยเสร็จเรียบร้อย ของญี่ปุ่นผมว่าออกแบบตัวปิดเปิดเนี่ยค่อนข้างดีเลย ปิดง่าย เนี่ยครับ ตัว สวิตช์เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นี่ มีสองข้างเลยนะน่าจะมีสองข้างเลยนี่ นี่ครับ จะมีสวิตช์ เปิดปิดอยู่สองข้างเลย นี่ครับตัวโช้คก็มี ให้บานละอัน ก็จะมีอยู่4ตัวนะสำหรับตัวพวกนี้ ให้ดู นี่มีหมวก ติดมาด้วยเรียบร้อยคันนี้มีทะเบียนเรียบร้อยนะครับก็มาเป็นตัว New Giga เกียร์ออโต้เนาะ นี่ ให้ดูภายในกันดีกว่า ภายในของตัว New Giga ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละ คล้ายๆกับ36บ้านเราตัวไฟตัวเนี้ยผมมีของใหม่อยู่นะดวงหนึ่งอยู่ประมาณพันปลายๆ 2,000 นะถ้าใครสนใจจะเอาไปใช้เนี่ยก็ทักหาได้เลยใส่ได้ทั้ง Isuzu Hino เมกาวิกเตอร์นิวโปรเฟียอะไรไม่ใช้ไฟดวงนี้หมดเอ้ยไม่ใช่สินิวโปรเฟียเนี่ยเขาไม่ใช้ไฟอย่างนี้แหละ มีอิซู จิก้าเด็กก้า36เมกา700เนี่ยใช้ไฟพวกนี้หมดเลย อันนี้ภายในเนาะ มาต่อกันที่ภายใน นี่ภายใน นี่ ดีหมดนี่ดีหมดเลย คันเกียร์ที่เป็นออโต้เนาะเขาก็จะมีฉุกเฉินนี่ฉุกเฉินแบบนี้เลย ผ้าม่านก็ตรงนี้ก็มาครบมีจอนี้ด้วย แล้วก็มีจอตรงนี้ด้วย ตรงนู้นเป็นแผงฟิวนะสำหรับบ้านเราเขาจะเป็นเกะนะแต่ รถจิก้าเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นแผงฟิวนะ ไม่ได้มีเกะมาให้ มีไฟตรงนี้ด้วย2ดวงเนาะ ตรงนี้เป็นเบรกมือ แล้วก็ นี่มีม่านเหลืออยู่อีกหนึ่งอันเก็บไว้ น่าจะเป็นม่านที่ ไหนบ้านก็ครบนี่หว่า ม่านหน้าบ้านกลางม่านหลัง แล้วนี้ม่านอะไรเนี่ย แล้วนี้ม่านอะไรวะเนี่ย <laughs> เกินมาอันนึง นี่เพราะตรงนี้มีมิมาโมริด้วยนี่มีมิมาโมริด้วย แล้วก็อันนี้ระบบควบคุมไฟในตู้ อันนี้มี GPS เรียบร้อยนะครับมีทะเบียนเรียบร้อย โดยรวมสำหรับภายในคันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ถ้าใครจะหารถเนาะที่เป็นตัวนิวจิก้านะครับมาพร้อมกับตัวของตู้ปีกนกเลยนะอย่างคันนี้ราคา 1,500,000 บาทรวมตู้รวมทะเบียนเรียบร้อยนะสามารถรับได้เลยเนาะคันนี้มีทะเบียนเรียบร้อยละ นี่ครับมีป้ายทะเบียนสระบุรีเรียบร้อยแล้วก็มี GPS ปีแรกให้มีรับประกันตัวรถให้นะครับสำหรับคันนี้เนาะมาเป็นตู้ด้วยตู้ของมันเลยแล้วก็ตัวรถอ่ะเป็นของ เขามาจากญี่ปุ่นหมดเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่เฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม